สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับนะช่องทางนี้แล้วก็ช่องทาง คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับมาดูครับวันนี้นะครับที่ประเทศไทยนะทีมงานนักกฎหมายของเราที่ประเทศไทยต้องการรายงานให้ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยใช้บริการของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับเนาะก็รายงานว่ามีงานอะไรบ้างที่เข้ามาใหม่แล้วก็เราน่าจะเรียนรู้ในเคสนี้อะไรบ้างครับนะก็แนะนำว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คนไหนที่ยังไม่ติดตามนะกดติดตามปิ้งเข้ามานะครับเมื่อติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับผมจะได้ความรู้เมื่อทางเราไลฟ์สดนะครับก็พุ่งเข้ามาปิ้งกำลังไลฟ์สดนะสามารถที่จะเข้ามาดูเราได้ช่องทาง นี้ได้ความรู้ไปทุกๆวันมีประสบการณ์ทุกวันได้รับไปนะครับก็สวัสดีครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเชิญนักกฎหมายมานะครับก็สามารถถามนักกฎหมายได้ด้วยนะครับถ้าอยู่ข้างในนี้ มีนักกฎหมายไม่ต้องจ่ายเงินนะก็สามารถถามว่า ถามเขาว่าเป็นไปยังไงบ้างถ้ามีคำถามสามารถถามได้นะอ่ะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมมา โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอำนาจครับอ่ะพูดแบบช้าๆนะ
ครับผมสวัสดีครับ
ช้าๆเพราะว่าบางคนก็ แบบช้าๆคนมีอายุก็เยอะนะครับอ่ะวันนี้มารายงานกันหน่อยว่า
ครับผม
มีอะไรบ้างที่จะให้คนไทยมีความรู้เพิ่ม
ครับผมก็ วันนี้มีหลายๆเรื่องนะครับมาแชร์แล้วก็แบ่งปันซึ่งก็เป็นเรื่อง ใช้เขาเรื่องสดๆร้อนๆ
อือฮึ
นะครับ เมื่อวานนะครับมี สามีของ เอฟ ซี เรานะครับเสียชีวิตหนึ่งรายซึ่งเป็นรายที่เราได้จะทำพินัยกรรมไว้ให้
อือฮึ
นะครับก็ พูดตรงๆว่าอาจจะใช้คำว่าว่าโชคดีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ป่วยมาก่อนแต่ว่าทำพินัยกรรมแล้วก็เผื่อไว้
อือฮึ ครับ
นะครับ
ครับ
เออแล้วก็ ก่อนก่อนหน้านี้นะครับก็มี อีกรายหนึ่งที่วันนี้ได้ไปเดินเรื่องนะครับได้รับหนังสือ ที่ สถานทูต
อือฮึ
นะครับมาเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็สามีเสียชีวิตเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ก็จะมีความซับซ้อนกันทั้งสองสองรายนะครับขออนุญาตเล่าให้คุณชัยแล้วก็
อืม ครับ
เอฟ ซี ฟังนะแล้วก็เป็นการรายงานการทำงานประจำวันวันนี้ด้วยนะครับ
ครับผมครับ
<coughs> ครับผมก็ อันดับแรกเคสแรกนะครับเคสที่ สามีเสียชีวิตเมื่อวานนะครับ ปรากฏว่า คุณพี่รายนี้เนี่ย เอฟ ซี ท่านนี้เนี่ยเราได้ ทำพินัยกรรมไว้ให้แล้วก็ทำสัญญานะครับสามีภรรยานะครับยกทรัพย์สินให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ที่ตอนหลังมามีการแก้ไขพินัยกรรมเล็กน้อยก็แก้ไขไป นะปรากฏว่าแก้ไขเสร็จแล้วก็ส่งงานให้เรียบร้อยพอเขาสามีเขาเซ็นเสร็จปั๊บได้วันเดียวสามีเขาล้ม นะล้มล้มเสร็จปั๊บก็ ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ประมาณหกคืนนะครับ
อืมอืม
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
พอกลับมาอยู่ที่บ้านเสร็จปั๊บอาการไม่ดีขึ้นก็จะเอาพาไปโรงพยาบาลแต่ว่าสามีเขาไม่ยอมไป นะครับสุดท้ายหลังจากนั้นก็เสียชีวิตลงเมื่อวาน
ฮะ
นะครับก็
แต่เขาได้ทำสัญญากับเราใช่ไหมคุณอำนาจทำสัญญากับเราใช่ไหม
ไปติดต่อ นะ อ่าคนคนนี้เราใช่ครับวันนี้ทำสัญญากับเราทำพินัยกรรมกับเรานะแล้วตอนนี้ก็เราพร้อม support ให้ให้การดูแลวันนี้ผมก็ standby นะครับวันนี้ จะ เอฟ ซี นะครับวันนี้พอดีผมมาราชการที่ที่กรุงเทพนะครับกับพรุ่งนี้ก็วันนี้ก็
อืม
standby รอคุณพี่เขาทั้งวันนะก็ไปจัดการแต่ว่าติดประเด็นปัญหาตอนนี้ทางโรงพยาบาลนะครับขอชันสูตรศพ
อืมเพื่อความสบายใจ
นะของสามีเขานะครับก็
เพื่อความสบายใจ
ครับเพื่อความสบายใจแต่ว่าทางญาติเขาไม่ได้ติดใจเอาเอาเรื่องนะครับ
อืม อืมอืม
ไม่ได้ใจเอาเรื่องนะแต่ผมผมผมเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากแผลที่ล้มแล้วก็
อืมอืม
ไปตอนที่ไปโรงพยาบาลแล้วเขาเหมือนให้เจ็บปวดแล้วโวยวายนะที่พยาบาลก็เลยเอาเอาเชือกมัดที่แขนก็ได้จะมีรอยฟกช้ำคิดว่าน่าจะเป็น
อืม ครับ อืม
ที่สงสัยของของคณะแพทย์นะครับก็เลยจะทำการชันสูตรศพนะซึ่งไม่เป็นไรครับเราก็อยู่เคียงข้างนะครับอยู่เคียงข้างรอ
ฮะฮะ
support ให้ความช่วยเหลือ
ครับ
นะเคสนี้ก็ เดี๋ยวก็รอรอผลนะครับไม่ไม่มีปัญหาเพราะว่าในเรื่องทรัพย์สินก็
โอเค
เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็ที่ในประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งเราได้ระบุในพินัยกรรมให้เรียบร้อยนะครับซึ่งอย่างที่บอกก็คือเราช่วยดูแลนะทรัพย์สินตามพินัยกรรมนะครับเพราะว่าเราเป็นคนจัดทำพินัยกรรมให้นะครับนี่
ฮะ ครับ
อีกรายหนึ่งอันนี้เป็นเคสที่ผมเคยไลฟ์สดคุยกับคุณชัยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อือฮึอือฮึ
นะครับตอนนี้คุณพี่เขาวันนั้นที่ที่บอกว่ากลับไปที่เยอรมัน
อือฮึ
ได้วันเดียวแล้วก็ไม่ไม่ไม่ทราบว่าสามีเขาเสียชีวิต
ครับ
และเพื่อนที่เพื่อนของสามีที่เยอรมันก็บอกว่าอ้าวไม่รู้เหรอถ้าสามีจะตาย
อือฮึอือฮึ
แกก็รีบกลับมาเลยนะครับก็อยู่เยอรมันได้
ครับผม
สองวันก็รีบกลับมาประเทศไทย นี่ติดปัญหาก็คือเราไป นะส่งเอกสารรายงานการตายอยู่ที่สถานทูตนะครับวันนี้ได้เอกสาร
ครับ
นะครับเราเราทำอย่างเร่งด่วนนะครับเรา ติดต่อสถานทูตวันศุกร์ นะครับแล้วก็ ส่งเอกสารตั้งแต่วันศุกร์นะได้คิวก็คือได้เอกสารวันนี้
อืม อืมอืม
นะครับบางคนนะผมผมบอกงี้บางคนบอกว่าเนี่ยพี่ขอไปที่สถานทูตเลยได้ไหม นะบางคนบอกว่าเนี่ยทำไมทำไมแล้วไม่เข้าไป
อืม อืม
ผมบอกว่าการที่เรา walk in walk in เข้าไปสถานทูตเข้าไปได้ไหมไปได้ครับแต่เราจะไม่ได้จะจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
อืม
นะฮะการที่เราส่งเอกสารเนี่ยเราประสานกับสถานทูตก่อน
ครับ
นะว่ากระบวนการขั้นตอนในการดำเนินการของสถานทูต
ครับ
เขาจะให้เราทำอะไร
ครับ
นะพอเราส่งปั๊บก็เขาก็ร้อนใจเนี่ยเราเป็นเคสด่วนเคสด่วนพูดตรงๆครับสถานทูตเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณเป็นเคสด่วนหรือเคสไม่ด่วนเพราะเราก็ต้องตามคิว
ครับ ครับ
นะฮะก็ก็ทำความเข้าใจกับพี่เขาเสร็จตอนนี้ก็ นะได้เอกสารที่สถานทูตไปละ แต่ติดประเด็นตอนนี้ติดประเด็นก็คือว่า ไปที่โรงพักที่ที่พัทยานะครับติดต่อที่สถานีตำรวจตำรวจให้หนังสือ
อืม
สถานทูตให้หนังสือพร้อมที่จะเอาศพออกมาจากโรงพยาบาลเพื่อเอาไปประกอบพิธีละแต่ติดว่า
อืมอืม
ยังไม่สามารถขอออกมรณบัตรได้นะครับต้องไปหาพาสปอร์ตตัวจริง
อืม ครับ
นะครับก็ผมเข้าใจว่าพาสปอร์ตตัวจริงน่าจะอยู่กับศพสิ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับทนายเรานะครับก็ทนายปลานะครับจะ
ครับ
พา พาพาลูกความนะพาลูกค้าพา เอฟ ซี ของเราไปจัดการนะไปดูแล้วก็ไปทำเรื่องขอรับศพออกมาประกอบพิธี
อืม อืม อืม
นะครับอันนี้ก็ดูแลดูแลให้แก่ เอฟ ซี นะครับที่จะช่วยเหลือแล้วก็ต่อเนื่องกันนะครับก็อันนี้เป็นเป็นเป็นรายงานการทำงานของวันนี้
อืม
นะแต่จริงๆก็มีอีกรายหนึ่งที่
เยอะ มีเยอะ
คุณชัยส่งให้ผมตอนค่ำเมื่อวานที่คุณชัยไลฟ์สดเรื่องทรัพย์สินเมียหลวงเมียน้อยอะไรเงี้ยครับก็
อ่าอ่า
รับรับดำเนินการนะครับตอนนี้
อธิบายคุณอำนาจ
เดี๋ยวเราต้องไป
อธิบายฟังนิดนึงเมียหลวงเมียน้อยใครมีสิทธิ์ได้รับอันนี้กฎหมายประเทศไทยนะผมไม่ใช่นักกฎหมายนะต้องฟังนักกฎหมายอธิบายฟังว่า
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ถ้าฝรั่งแต่งงานกับคนไทยแล้วแล้วก็อ่าอยู่กินได้มาเบื่อแล้วกูไปหาเมียน้อยดีกว่าพอแล้วใครจะได้ทรัพย์สินเงินทองตัวนี้อธิบายฟังหน่อยครับ
อ่า ได้ ได้ อ่าเริ่มต้นนี้บางครั้งเนี่ย มันจะมีความเข้าใจผิดว่า ฉันแยกกับแยกกันอยู่กับเธอแล้ว นะคำว่าแยกกันอยู่ไม่ได้มีผลตามกฎหมายนะครับ
อืม อืมอืม
ไม่ได้มีผลกฎหมายทางทะเบียนนอกจากจะไปจดทะเบียนหย่า
อืม
นะฮะอันนี้เขาเขาก็แยกกันอยู่มาสมัครใจที่จะแยกกันอยู่แต่ในทางทะเบียนเขายังเป็นสามีภรรยากันอยู่
ใช่ถูกต้อง
นะครับเสร็จทีเนี้ยการการที่เขาไปมีเมียใหม่โอเคมีได้ไหมอันนั้นมันเป็นเรื่องของส่วนตัวละอ่ะมันก็
ครับครับครับ
ไม่อ่าไม่ไม่ได้ยุ่งอะไรละแต่เสร็จทีเนี้ยปรากฏว่าเขาเสียชีวิต
อืม
นะ ทรัพย์สินเงินทองที่ระหว่างที่เขาได้มาเนี่ย นะครับระหว่างที่ได้มามันเป็นสินสมรสของเขาด้วย
อันนี้ฟังดีๆเอฟซีนะ
นะนั่นหมายความว่า ครับ
ฟังกันดีๆนะ
เมียน้อย นะเมียน้อยบางคนพูดตรงๆบางคนเราจะใช้เขาเมียน้อยก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าเขาอะนะบางครั้งเขาไม่ได้เป็นเมียน้อย
อืม
แต่อ่าเขาเป็นเมียคนใหม่ซึ่งไม่ เขายังไม่ได้หย่าที่คุณชัยพูดเมื่อวานนะครับเขายังไม่ได้หย่าเมื่อเขาไม่ได้หย่าขาดทางทะเบียนเนี่ย
อืม ครับ
เมียหลวงเขายังมีสิทธิ์ในทรัพย์สินอยู่
อืม
ถึงแม้ว่าในเคสเนี้ยเขาไปซื้อบ้าน
ครับ
นะครับเขาซื้อบ้านแล้วเอาเอาชื่อเมียคนใหม่เป็นคนซื้อ
อืม
นะครับแต่ทีเนี้ย
อืม
อ่าเมียเมียหลวงหรือเมียคนเดิมเนี่ยสามารถที่จะไปเรียกร้องเอาทรัพย์สินตรงนั้นคืนได้
นะ
นะฮะเรียกอ่าเรียกเรียกร้องคืนได้ใช่คืนได้เพราะอะไร
คืนได้ อืม
เพราะเขายังไม่ได้หย่าขาดจากกัน
ถูกต้อง
ทางทะเบียน
ครับ
อ่าเสร็จฉะนั้นปั๊บเขาสามารถไปเรียกร้องเอาได้เอ้าก็เป็นชื่อของเมียใหม่
อืม
ก็ต้องไปพิสูจน์กันว่าคุณเอาเงินจากไหนมาซื้อ
ครับ
นะฮะ คุณคุณโต้แย้งได้แต่คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ายกตัวอย่างเช่นเอาคุณทำงานอะไรยกตัวอย่างเช่นนะ
เงินเดือนเท่าไหร่ประมาณไหนเอามาไหนมาซื้อ
อ่าทำงานฉันเนี่ยทำอ่าทำงานร้านอาหารอ่าเงินอ่ารายได้อยู่ประมาณเดือนละหมื่นห้าแต่คุณสามารถซื้อบ้านอยู่พัทยาราคาละห้าหลังละห้าล้าน
อ่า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  ครับ อุ้ยไม่ได้ละมันไม่ได้ละหมื่นห้า
มันก็ไม่ใช่ อ่ามันไม่ได้เสร็จเสร็จฉะนั้นปั๊บมันก็มันพิสูจน์ไม่ได้ว่ารายได้กับราคาบ้านแล้วส่วนใหญ่พูดตรงๆนะส่วนใหญ่เวลาฝรั่งเขาซื้อบ้านนะเขาซื้อสดเขาไม่ได้ซื้อเงินผ่อน
เออ อืม อ่ะ เสียดายดอกดอกเบี้ยอีก
เออเขาไม่ซื้อเงินผ่อน
เออ
ใช่ใช่เสร็จฉะนั้นเสร็จฉะนั้นปั๊บไอ้ตรงเนี้ยครับ ไอ้ตรงนี้แหละมันก็คือว่า มันสามารถพิสูจน์ได้เสร็จแล้วสามารถไปเรียกร้องได้
อืม
อ้าวแล้วเราจะทำยังไงนะครับเมื่อวานก็คุยกับลูกค้า เอฟ ซี ท่านนั้นไปก็เราจะทำยังไงอันดับแรกเราต้องไป
อืม
ทำเรื่องสืบทรัพย์ครับ
อ่าครับ
สืบทรัพย์ว่าหนึ่งสามีของสามีของคุณพี่เนี่ยมีทรัพย์สินอะไรบ้าง
ครับ
นะครับที่เป็นทรัพย์สินในทางทะเบียนยกตัวอย่างเช่น ผมทราบว่าเขาขอรับเงินบำนาญผ่านบัญชีธนาคารในประเทศไทย
ครับ
นะครับสมมติธนาคารนี้อ่า ธนาคาร A เราก็ต้องไปสืบทรัพย์กับธนาคาร A ว่ามิสเตอร์นี้เนี่ยมีเงินในบัญชีธนาคารนี้หรือไม่
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
มี มีหรือไม่มีนะครับไปที่ขนส่งเราไปดูว่ามีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์ที่เป็นชื่อของคนนี้หรือไม่
อืม อืมฮึอืมฮึอืม
นะ ไปที่สำนักงานที่ดิน
ครับ
บางคนบอกเอาไปที่ดินได้ไงเขาซื้อที่ดินไม่ได้ถูกครับแต่เขาซื้อคอนโดได้
อ่าใช่ถูกต้อง
อ่าเขาซื้อคอนโดได้สิฉะนั้นเราต้องไปตรวจสอบว่าเขามีคอนโดไหมท่านไม่ต้องไปตรวจสอบที่สำนักงานที่ดิน
ครับ
ตรงนี้เราก็ให้ผู้เชี่ยวชาญก็คือให้ทนายความเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของการสืบทรัพย์
ครับ
เราไปสืบเองได้ไหม บอกเลยแล้วว่าไม่ได้
ครับ
จริงๆถามว่ามันได้ไหมได้แต่มันยากมากเพราะว่าอะไรคุณคือใครอ่ะอยู่ๆไปขอสืบสิ่งนี้ทนายความเขามีใบอนุญาต
อืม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 ครับ
ว่าความ นะเขามีระบุตัวตนเขาเป็นทนายความสิ่งฉะนั้นปั๊บเขามีสิทธิ์ที่จะขอดูข้อมูลตรงนี้ได้
อืม
นะครับว่าใครมีทรัพย์สินอะไรอยู่ตรงไหน
ครับ
นะฮะนี่ เมื่อวานเขาถามเอ้าแล้วถ้าหาว่าเขามีพินัยกรรมล่ะ ถ้าเขามีพินัยกรรมล่ะผมก็เลยอธิบายให้ฟังว่า ถ้าเขามีพินัยกรรม เอาง่ายๆครับคนที่จะเขียนพินัยกรรม ยกทรัพย์สินให้ใครนั้นทรัพย์สินอันนั้นน่ะต้องเป็นของเขาก่อน
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้า เอาง่ายๆถ้าเราไปสืบทรัพย์แล้วปรากฏว่าบ้านเป็นชื่อของฝรั่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะฝรั่งซื้อที่ดินไม่ได้
อือฮึ
แต่พอเรารู้ตอนนี้คือ บ้านเนี่ยมันเป็นบ้านเดี่ยวพร้อมที่ดิน
ครับ
เสร็จฉะนั้นปั๊บเขาต้องเป็นชื่อของผู้หญิง
ครับ
พอถ้าเป็นชื่อของผู้หญิงเสร็จปั๊บ
ครับ
ถึงแม้ว่าฝรั่งคนนี้เขามีพินัยกรรมแต่พินัยกรรมนั้นมันไม่ได้ระบุทรัพย์สินรายการนี้ไว้ครับเพราะมันไม่ใช่ของเขาอ่ะ
อ่า ฮะ
มันไม่ได้เป็นทรัพย์สินของฝรั่งถูกต้องไหมฮะซึ่งฉะนั้นปั๊บเขาก็ไม่ได้ระบุอยู่ในพินัยกรรม
ฮะ
แค่นั้นเองซึ่งฉะนั้นปั๊บเราก็สามารถเรียกไปโต้แย้งเพื่อไปเรียกร้องก่อนแต่ อันดับแรกเราไปดูต้องไปดูก่อนว่าทรัพย์สินอ่ะมันมีเพียงพอแล้วก็คุ้มที่เราจะ
จะฟ้องไหม
จ่ายเงิน
ใช่
อ่าที่จะไปฟ้องดำเนินการไหม
อือฮึอือฮึอือฮึ
สมมติมันโอ้บ้านไม่มีหรอกแต่ว่ามีมอเตอร์ไซค์คันมีคันละสองหมื่นเราก็ไม่ทำเราก็เสียเสียเงินอ่าเราก็เสียเงินแค่ในเรื่องของการสืบทรัพย์ก่อน
ไม่ต้องทำละ ใช่ ครับ
นะให้รู้ว่ามันมีทรัพย์สินอะไรอยู่
ครับ
ประมาณนั้นก่อน นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องทั่วไปอันนี้คือ เฉพาะตอนค่ำเมื่อวานนะครับแล้วก็วันนี้
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนถามคุณอำนาจแป๊บมีคำถาม
นะครับซึ่งแล้วก็ ครับครับผม
สรุปแล้วใครเป็นคนได้เยอะที่สุดเมียน้อยเมียหลวง
ถามว่า เมียหลวงครับเมียหลวงหรือเมียคนก่อนที่ยังไม่ยัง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 มีทะเบียนสมรสอยู่
ฟังนะครับฟัง
ครับ
เอฟ ซี ฟังนะ
ยังมีทะเบียนสมรสอยู่เพราะบางครั้งอย่างที่บอกคือ
ผมคือคือคือ ครับ
บางคนเถียงบอกฉันไม่ได้เป็นเมียน้อย
เออ
เพราะว่าเขาเลิกกันแล้วถูกอ่ะเขาคนไม่ได้เป็นเมียน้อยหรอก
อ่ะ ฮะ
แต่เขาไม่ได้หย่ากันเขาเลิกกันแต่เขาไม่ได้หย่ากัน
นั่นคือปัญหา สิทธิก็ยังอยู่ที่เมียหลวงอยู่
อ่า นะครับซึ่งฉะนั้นปั๊บ ถูกต้องครับอ่าวันนี้บางคนมานอนกอด อ่าโฉนดที่ดิน อ่ากอดเล่มรถบอกอ่าเนี่ยเป็นชื่อของฉันใช่ไหมเขาเรียกคืนได้ครับ
อืม อืมฟังครับเอฟซีฟังฟังนะครับฟัง
เขาเรียกคืนได้ นะฮะเขาเรียกคืนได้
ฮะ
นะครับจริงๆผมขออนุญาตพอพูดถึงเรื่องนี้ผมขออนุญาตยก
ฮะ
ยกกรณีของลูกค้าซึ่งผม เข้าใจว่าผมเคยเคยพูดในไลฟ์สดครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าจะ
อืมอืม
ขยายความแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของความความคืบหน้าของการดำเนินคดี
ครับครับว่ามาครับ
ประเด็นประเด็นก็คือว่าคุณพี่คนนี้แต่งงานกับฝรั่ง ที่คนไทยที่ว่าฝรั่งโง่เนี่ย
อืม
เสร็จแล้วทีเนี้ยเขาก็ซื้อบ้านและพร้อมที่ดินที่พัทยา
ครับ
ราคาประมาณห้าล้าน
ครับ
เสร็จทีเนี้ยผู้ชายเขาบอกว่าเนี่ยฉันอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วย
อืม
ฉันจะทำยังไงที่จะเป็นเจ้าของมีชื่ออยู่ในโฉนดด้วย
ครับ
อ่ะโอเค ผู้ ผู้หญิงก็เลยโอเคถ้างั้นเอางี้ จดจำนอง ฝรั่งเป็นผู้รับจำนองเขาซื้อไม่ได้นะแต่เขารับจำนองได้
อืม ครับ
นะรับจำนองบ้านหลังนี้มูลค่าสามล้านห้าแสนบาท
ฮะ
อ่าเสร็จทีนี้ก็อยู่กันไปสามล้านห้าแสนบาทโดยโดยที่ไปจดจำนองจริงแต่ไม่มีการส่งเงินกันจริงไม่มีการจ่ายเงินกันจริงเขาก็มีเขามีลูกด้วยกันคนหนึ่ง
อืม ทำปลอมว่างั้นอ่ะ ทำปลอมว่างั้นอ่ะ
อ่าทำขึ้นมาหลอกๆนะแต่ไม่มีการดำเนินการทางทะเบียนจริง
เออ ครับ
นะครับก็ เขาก็ดำเนินการไป เสร็จทีนี้ปรากฏว่าเขาอยู่ด้วยกันไม่ไหวเขาจะหย่ากัน อ่าโอเคให้งั้นหย่าเพื่อไม่ให้มาเรียกร้องค่าเลี้ยงดูทีหลังเขาก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ย เขาจะขอเพิ่มมูลค่าจำนองให้จากสามล้านห้า
อืม
เพิ่มอีกห้าล้านห้าทั้งหมดเป็นเก้าล้าน
ครับ
นะทั้งหมดเป็นเก้าล้านอ่าที่ผู้หญิงก็ยอมนะอ่าโอเคก็ยอม
อ้าวทำไมเดี๋ยวก่อนคนหน้าจากธรรมดา
แต่
ไม่กี่ล้านเป็นเก้าล้านมันเยอะนะ
ฮะ ใช่ จากจากสามล้านห้าเป็นเก้าล้าน
เออ เออ
เพื่อเพื่อที่บอกว่าฝรั่งโง่ เพราะฝรั่งทำเพื่อไม่ให้ผู้หญิงเนี่ยไปเรียกร้องค่าเลี้ยงดูครับ
อ่ะ
เขาเสมือนหนึ่งว่า
เข้าใจแล้ว
เขามีหนี้ผู้หญิงเนี่ยมีหนี้กับผู้ชาย
เป็นหนี้แล้วเอาเงินนี้มาใช้ใช้เขาโดยโดยที่ไม่ต้องจ่ายสักบาทเลย
อ่า ถูกต้องคือทำสัญญาขึ้นมาแล้วก็ไปจดทะเบียนเรียบร้อย
ฮะ ครับ
เสร็จก็เป็นเก้าล้านไม่พอเสร็จเนี่ยฝรั่งบอกว่าเนี่ยฉันอยากอยู่บ้านหลังเนี้ย
อืม
สัญญาจำนองไม่เพียงพอ
อืม
ฉันจะฉันจะหาเมียใหม่แล้วฉันจะมาอยู่อันนั้นคือจดทะเบียนหย่าจริงๆไอ้จดทะเบียนหย่าเสร็จแล้วเขาบอกว่าฉันจะทำสัญญาเช่าบ้านเธอ
ฮะ อืม
จำนองจำนองไปเก้าล้านเลยนะ
นะฮะ
ฉันจะทำสัญญาเช่าบ้านเธอสามสิบปี
โอ้ อยู่จนตาย
สามสิบปีในราคาหนึ่งล้านกับแปดหมื่นบาท
อืม
โดยที่ไม่มีการจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว
ก็ใช่สิเขาเอาไปเก้าล้านไง
แต่ทำเอกสาร
ผู้หญิงก็ยอมอ่ะ
ถูกและ และไอ้ไอ้สัญญาเช่าเนี่ยถ้ามันเกินสิบปีอ่ะ
เป็นของเขา
มันต้องจดทะเบียนอันนี้ก็ไปจดทะเบียน
อ่า อ่า
นะไปจดทะเบียน
ครับ
ทั้งจำนองทั้งสัญญาเช่าที่จดทะเบียนสามสิบปี ปรากฏว่า มันก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็หลังจากหย่า เพราะว่าจดทะเบียนสมรสใหม่
ครับ
ผู้ชายฝรั่ง
ครับ
ปรากฏว่า ไอ้ ฝรั่งดันไปเขียนพินัยกรรมไว้บอกว่าสิทธิจำนองจำนวนเก้าล้านยกให้กับเมียใหม่
อืม
อ่าสิทธิสิทธิการเช่าสามสิบปีนะที่เหลือยกให้เพื่อน เอาละสิครับ
อืม
งานเข้า
งงนะ
เสร็จทีนี้ไม่คิดว่าไม่ไม่คิดว่าฝรั่งคนนี้จะตาย
ฮะ
ฝรั่งคนนี้ก็ตายตายเสร็จปั๊บปรากฏว่าพินัยกรรมฉบับนี้ทำให้เกิดความวุ่นวายเลย
ใช่สิให้เพื่อน
ทำให้เกิด ใช่เกิดความวุ่นวายก็คือเอ้าอยู่อยู่พี่คนนี้เป็นหนี้อยู่ อ่า สิบล้านตีว่าสิบล้าน
อ่า อ่าคนที่เป็นเมียเก่าใช่ไหม
เป็นหนี้อยู่สิบล้าน ใช่ครับจำลองเก้า
อ่า
จำลองเก้าล้านแล้วก็อันนี้อีกล้านแปดแสนแปดหมื่น
อ่า ฮะ ฮะ
ก็ตีว่าเป็นสิบล้าน
ฮะ
เอายังไงล่ะทีเนี้ย นะครับ แต่ทีนี้พูดตรงๆนะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่จะบอกกับ เอฟ ซี แล้วก็จริงๆมันเป็นความผิดพลาดของของเมียใหม่นะครับ
ฮะ
พอสามีเขาตายเสร็จปั๊บเมียใหม่เนี่ยเป็นคนถือบัตร เอ ที เอ็ม ของสามีไว้
ฮะ
พอสามีตายเสร็จปั๊บเอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดเงินออกมาสองแสน
อันนี้ผิดกฎหมายเลย
ผิดกฎหมายครับผิดฐานยักยอกมรดกบางคนบอกว่าก็เอาเงินเนี่ยมาจัดงานศพไงไม่ได้
อืม อืม
จัดเอามาจัดงานศพไม่ทำอะไรไม่ได้ เออเอามาทำอะไรไม่ได้แต่ว่าคือหามาก่อนแล้วก็เอามาหักรอรอจัดการมรดกเสร็จแล้วเอามาหักทีหลังได้ นะครับแต่เนี่ยหักก่อนเสร็จแล้วนี่ มันก็มีข้อโต้แย้ง นะครับมีข้อโต้แย้งว่า เขาจะตั้งลูกของผู้หญิงคนนี้เป็นผู้จัดการมรดกของพ่อเขา
อืม อืมอืม
และโดยโดยที่มีเงื่อนไขพูดตรงมีเงื่อนไขว่าห้ามเมียใหม่มาคัดค้าน เพราะถ้าเมียใหม่คัดค้านเราจะเอาผิดในคดีอาญาคือเอาผู้หญิงเมียใหม่ติดคุกที่ไปเอาเงินออกมาสองแสนนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าอ่าเท่ากับเท่ากับอธิบายสั้นๆ
นะครับเสร็จฉะนั้น
คือเมียใหม่เมื่อสามี
ครับ
เมียใหม่อ่ะเอาเงินออกมาใช้สองแสนก่อนอันนี้ผิดอยู่แล้วแล้วตอนนี้ติดจะตั้งให้ลูกสาวเป็นผู้รับมรดกจากสามีใช่ไหมครับผม
ใช่ ผิดครับ ใช่
แล้วถ้าไม่นั้นปุ๊บก็จะขอฟ้องว่าเธอเอาเงินของพ่อเขาไป
ครับ ได้
อันนี้ก็ผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
อ่านเตือนเอฟ
ถูกต้องเรื่องนี้ผมผม
ซีที่อยู่ประเทศไทยนะ เดี๋ยวแป๊บ
ใช่
เอฟ ซีที่อยู่ประเทศไทยฟังนะ
เรื่องนี้ผมจะบอกให้นะ
ฮะว่าต่อครับ
ครับ เรื่องนี้ผมจะบอกว่าถึงแม้ว่าเขาเสียชีวิตปั๊บบัตร เอ ที เอ็ม อยู่ในมือนะมี
อืม
อ่าเขาเรียกอะไรแอปพลิเคชันธนาคารอยู่ในมือถือแล้วรู้รหัสกดออกได้อย่าทำ
ครับ ฮะ
นะอย่าทำแล้วมันผิดมันมีอยู่เคสหนึ่งครับโอชัยไอ้เมื่อเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับที่เขาไปติดต่อที่ธนาคารแล้วเขาบอกว่าฉันมีทะเบียนสมรสและธนาคารผมเข้าใจว่าธนาคารน่าจะบ้าจี้และหรือรู้จักกับเจ้าที่ธนาคารเจ้าที่ธนาคารเอาเงินออกให้มีเงินอยู่ห้าพันนะ
อ่ะ ก็ไม่ได้นะ
เออเขาน่าจะรู้จักกับเจ้าที่ธนาคารธนาเจ้าที่ธนาคารทำปิดบัญชีให้ห้าพัน
เออ
และเสร็จตอนเนี้ย เรามีความจำเป็นที่จะต้องพี่ตั้งพี่คนนี้เป็นผู้จัดการมรดก
ฮะ
เล่าให้ฟังเคสนี้เกิดที่เชียงใหม่
ฮะ
เราจำเป็นต้องตั้งพี่คนนี้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วมันต้องมีทรัพย์สินที่จะต้องเอาไปจัดการศาลศาลถึงจะสั่งได้ปรากฏว่าบัญชีธนาคารนี้ถูกปิดไปแล้ว
ฮะ เออ
และพี่คนนี้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินทรัพย์สินที่ต่างประเทศแต่ไม่สามารถขอตั้งผู้จัดการมรดกในประเทศไทยได้
ครับ เพราะว่า
เพราะว่าไม่มีทรัพย์ให้จัดการ เข้า เอฟ ที ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะจัดการมรดก
ฮะ
ในประเทศไทยได้ <coughs> การที่ศาลจะยื่นอาจจะมีคำสั่งให้เราเป็นผู้จัดการมรดกได้มันต้องมีมรดกให้จัดการก่อน
อืม
ถ้าไม่มีมรดกให้จัดการมันจะศาลจะไม่ไม่สั่งให้เป็นผู้จัดการมรดก
อืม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 เข้าใจ
นะฮะเสร็จฉะนั้นปั๊บตรงนี้อันนี้ผมก็เลยอยากจะฝากว่าตอนนี้เราค้างอยู่สองเคสที่ไม่สามารถตั้งผู้จัดการมรดกในประเทศไทยได้
เพราะเอาเงินออกไปนี่เอง
สุดๆใช่ครับเสร็จฉะนั้นปั๊บผมจะบอกว่า บางคนนะ เวลาถ้ามีสามีเสียชีวิตสิ่งแรกที่ผมจะถามในประเทศไทยว่าเขามีทรัพย์สินในประเทศไทยไหม อ๋อไม่มีหรอก อ่าหรือบางคนบอกมีแต่ว่ามันมีเงินอยู่แค่สองร้อยผมบอกผมไม่ผมไม่ได้สนว่าจำนวนเงินในบัญชีธนาคารมันมีอยู่เท่าไหร่
อืม ครับ
ผมอยากบอก เอฟ ซี ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าหากว่าเขามาในประเทศไทยอยากให้เปิดบัญชี ธนาคารในประเทศไทยสักบัญชีหนึ่ง
อืมอืม
มีตังสักพันสองพันแต่ว่าเอาเป็นเอามีทรัพย์สินอยู่ในประเทศไทยเพื่อให้เราจัดการ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าคำสั่งตั้งผู้จัดการมรดกในประเทศไทยมันมีความจำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้ที่ต่างประเทศ
อืม
กรณีคุณจะไปรับเงินแม่ไม้เงิน เกษียณเงินอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เสร็จฉะนั้นปั๊บนะสลาตังสักสองสามพันเปิดบัญชีทิ้งไว้
ครับ
นะครับเปิดบัญชีทิ้งไว้อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับก็ป้องกันในอนาคตครับผม
ก็ประมาณนี้เนาะ ก็งานเราเยอะเรื่อยๆงานก็เราเยอะเรื่อยๆแล้วก็อนาคตก็จะฝรั่งจะมาเมืองไทยก็เปิดรับแล้วนะครับสำหรับฝรั่งที่ต้องการมาอยู่อ่ามาอยู่แบบถาวรที่ประเทศไทยนะครับก็ทีมงานคุณชัยสแตนที่ประเทศไทยก็รับนะครับตัวนี้ก็มีแล้วอธิบายให้ฟังหน่อยคุณอำนาจครับ
ใช่ครับ ครับ ครับก็ ตอนนี้นะครับมันก็มี ทีมงานนะครับทีมงานเพิ่มนะครับที่จะมาช่วย อำนวยการอำนวยความสะดวกให้กับ ทีมงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับทั้งที่ในประเทศไทยในเรื่องของการเดินเรื่องวีซ่านะครับทั้ง
อืม อืม
ตอนนี้ก็คือวีซ่าที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะ
ก็มี
โซนยุโรป
อ่า อ่าก็มี
แล้วก็แล้วก็
ครับ
หลายท่านนะครับมันก็จะมีอยู่สองส่วนก็คือเข้ากับออก
อ่าทางฝรั่งอยากมาอยู่ที่นี่
ถ้าจะออก ออก
อ่าฝรั่งอยากอยู่ที่นี่เราก็เดินเรื่องให้
ถ้าฝรั่งอยากมาอยู่ที่ไทย
อ่าใช่
เราก็เดินเรื่องให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของเงื่อนไขเพราะว่า
อ่า
แต่ละคนเงื่อนไขมันแตกต่างกันนะฮะต้องคุยกันเป็นเคส
ถูกต้อง
by เคส
ถูกต้องถูกต้องครับผม
นะครับหรือบางคนตอนนี้อยากจะไป อยู่กับแฟนอยู่กับสามีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าขอวีซ่า
ครับ ครับ
ขอไม่ได้หรืออะไรติดเรามาคุยกัน
ค่อยว่ากัน
นะครับเรามีทีมงานที่อ่าเรามีทีมงานที่คอย support ให้
ครับผม
นะครับอ่าฮะ
เอา โอเคครับคุณอำนาจครับวันนี้ขอบคุณมากที่มารายงาน
ครับผม
งานวันนี้ว่าเป็นไงบ้างนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีคุณชัยสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้รายงานประจำวันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เรามีงานนักกฎหมายนะครับที่เราเดินเรื่องที่ประเทศไทยเกี่ยวกับ จะเช่นทรัพย์สมบัติที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมทรัพย์สมบัติที่อยู่ต่างประเทศต้องขึ้นศาลที่ประเทศไทยก่อนเช่นเขามีมงมีบ้านต่างๆต้องขึ้นศาลที่ประเทศไทยก่อนถึงจะได้เป็นสิทธิ์ไปไปขึ้นศาลที่ต่างประเทศก็คือมีทีมงานทนายที่ต่างประเทศที่รอรับอยู่แล้วเท่ากับทีมงานคุณชัยแซนมีทั้งต่างประเทศและในประเทศไทยด้วยนะครับอันนี้บอกให้ทราบไปก่อนว่าเป็นไงบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอำนาจรายงานมาสาวๆที่อยู่ประเทศไทยนะครับสาวๆที่อยู่ประเทศไทยกรุณาฟังนะครับนะใคร ฟังด้วยว่าเราพูดกฎหมายมาเอาไปความรู้นะครับว่าถ้าสามีเสียชีวิตยังไงต่างๆนะ สมมติว่าเขามีเมียหลวงอยู่แล้วแล้วตัวเองเป็นเมียน้อยใครได้ได้เงินอะไรต่างๆก็ฟังนิดหนึ่งครับอย่างน้อยยังไงก็เมียหลวงก็ได้ทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองได้มากได้เยอะนะแล้วกันมันอยู่ที่การพิจารณาของทางศาลทั้งนั้นทั้งนี้หรือว่าสามีสามีไปซื้อคอนโดให้นะครับแล้วทางทีมงานคุณชัยแซมทนายของเราตรวจสอบว่ามีทรัพย์สินเงินทองไหมมีเงินธนาคารอะไรต่างๆหรือคุณเอาไปก็สามารถขอคืนได้นะครับผมเนาะประมาณนี้กันครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังผมคิดว่าคลิปนี้เป็นความรู้กรุณากดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์คนอื่นได้รับชอบรับชมต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ